ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับใครกำลังนะครับมองหาช่างทำสแตมป์คอนกรีตคุณดูคลิปนี้ได้เลยนะครับค่าแรง300 บาทเท่านั้นที่สำคัญนะครับ ล้มเลิกนะครับความคิดในการทำฟุตบาทเลยทำฟุตบาทเนี่ยตารางเมตรละ500แล้วนะค่าของค่าแรงสแตมป์คอนกรีตค่าของค่าแรงตารางเมตรละ500ก็มีค่าแรงอย่างเดียวเอาไปเลย300เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจเปิลพีเจคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ
เป็นเจ้าของบริษัทรับทำคอนกรีต
ใช่ค่ะ
พิมพ์ลายแบบนี้
ใช่ค่ะ
และที่ยืนอยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสแตมป์คอนกรีตลายแอตล่า5ก้อนค่ะ
คือเสร็จแล้วอะฮะแบบนี้
เคลือบแล้วเสร็จเรียบร้อย100%คือด้านในค่ะ
โอ้โหเจเปิ้ลพาผมไปชมก็คือทางด้านซ้ายนี่คือเป็นสีอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือสีเทาเข้มค่ะ อันนี้จบงาน100%แล้วค่ะ
ที่ผมบอกไปค่าแรงตารางเมตรละ300ใช่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จริงใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ
ไม่ได้หลอกใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แล้วค่าของค่าแรงที่ผมบอกไป500 บาทจริงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมนะครับเนี่ยฮะดูนะก็คือรายละเอียดมีถ้าใครอยู่ที่ความสูงขนาดก็เพิ่มเติมขึ้นไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรฮะสีเทาอะฮะ
อันนี้สีเทาอ่อนค่ะ
อันนี้คือทาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยท่านผู้ชมทาแล้วจะขึ้นเงาแบบนี้เลยนะฮะแต่ส่วนยังไม่ได้ทาเนี่ยเราก็จะมองเห็นเป็นแบบว่าทื่อๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือของเจเปิลเนี่ยมีกี่ลายครับเนี่ย
มีอยู่6ลายค่ะ
6ลาย
ลายคลาสสิกค่ะ
ท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าลายคลาสสิกกันเลยฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับเจ๊
แอตล่า5ก้อนค่ะ
แอดลา5ก้อนนะฮะท่านผู้ชมดูดิเนี่ยสวยมากเลยอ่ะคือบ้านมองเป็นเรียบหรูดูแพงไปเลยใช่ไหมฮะนะครับ
แล้วก็2ลายนี้เป็นลายยอดฮิตค่ะ
อ๋อสองลายนี้ลายยอดฮิตเจ๊พาผมไปชมหน่อยว่า
ได้เลยค่ะ
พี่ช่างเขากำลังทำอะไรกันอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยผมบอกเลยนะ ฮะเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมน่าจะเปลี่ยน mindset ไม่ต้องทำฟุตบาทแล้วเจ๊ฮะอย่างเขาทำฟุตบาทรอบบ้านอ่ะคือเราก็ทำให้ด้วยใช่ไหม
ทำค่ะ
เรารับทำหมด
ทำค่ะ
ทำทั่วประเทศไทยป่ะครับเนี่ย
ทั่วประเทศค่ะ
โหอ่ะเจ๊รีวิวให้ผมดูหน่อยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการทำอะไรที่พี่เขากำลังทาสีกันอยู่ฮะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังลงน้ำยาเคลือบเงานะคะ น้ำยาเคลือบเงาเนี่ยเราจะลงแค่เคลือบหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าน้ำยาของเราตัวนี้เป็นน้ำยาตัวโพลีค่ะ ทนแดดทนฝนค่ะ
โหท่านผู้ชมอ่ะเจ๊พาไปดูเนี่ยอย่างสมมติข้างบ้านเนี่ยฮะเขาจะต้องทำฟุตบาทก็คือทำฟุตบาทรอบบ้านเนี่ยเราก็ไปทำให้ได้
ค่ะ ทำให้ได้ค่ะ
ตารางเมตรละเท่าไหร่เจ๊
ราคาเท่ากันค่ะ คือทั้งของทั้งแรง500ค่ะ เหมาแรง300ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยดูดิ เนี่ยคือข้อดีของสแตมป์คอนกรีตคืออะไรเจ๊
จริงๆแล้วก็ดูแลง่าย ทนแดดทนฝน สีสวย เราสามารถเลือกลายได้ทุกลาย หรือแม้กระทั่งลูกค้าค่ะ อยากให้บนพื้นของคุณเนี่ย มีรูปดอกไม้ มีอุลตร้าแมน มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราเสกให้ได้เลยค่ะ
หุยมีแบบที่ทำแบบมีเป็นรูปลวดลายได้ด้วย
ได้ค่ะ
เฮ้ยท่านผู้ชมคุ้มค่านะเนี่ยดูดิดูพี่ช่างเขากำลังทำกันเห็นไหม